สวัสดีครับพี่รุ่งสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
พี่รุ่งนะครับมาติดตามหลังจากการผ่าตัดเสริมหน้าอกครบสามเดือนใช่ไหม
สามเดือนค่ะ
ปัญหาของพี่รุ่งเมื่อสามเดือนที่แล้วที่มาหาหมอคืออะไรนะพี่รุ่ง
อืมหน้าอกหย่อนคล้อย
หย่อนคล้อยเยอะไหม
อ่า ก็ถามเยอะไหมเยอะอยู่นะคะ
เยอะใช่ไหมหมอก็ว่าเยอะ
ค่ะ เยอะ
หมอก็ว่าเยอะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยที่ที่เราคุยกันเนี่ยก็คือว่า หมอก็เลยบอกถ้าหน้าอกหย่อนคล้อยอ่ะ พี่มีทางเลือกสองทางจำได้ไหมสองทางทางหนึ่งคือว่าคือประเด็นคือพี่กลัวการเสริมหน้าอกไซส์ที่มันใหญ่มากๆ
ค่ะ ใช่
ถูกไหมครับ พี่ต้องการแบบนิดเดียวแล้วแฟนก็บอกขอนิดเดียวพอถูกไหม
ค่ะ
หมอก็บอกได้ก็หนึ่งคือใส่ไซส์ที่มัน size mini คือพูดได้คือ size mini คือไซส์ เล็กหน่อย ทำร่วมกับการผ่าตัดยกกระชับ พี่ก็จะได้หน้าอกที่ไม่รู้สึกว่าใหญ่
อืม
และ ได้การยกกระชับด้วยแต่พี่ต้องทำสองอย่างคู่กันคือเสริมและยกกระชับทำพร้อมกันในคราวเดียวก็จะได้หน้าอกตามที่พี่ต้องการแต่ ข้อข้อเสียของมันก็คือว่ามันอาจจะมีแผลที่เป็น แผลแผลที่เป็นรอยยกกระชับอ่ะซึ่งมันจะเป็นรูปสมอเรือคือ
อืม
มันจะมีแผลรอบหัวนมแบบนี้ นะแผลรอบหัวนมแบบนี้แล้วก็แผลตรงแบบนี้แล้วก็แผลตรงราวนมแบบนี้
อืม
นะมันจะมีแผลรูปสมอเรือแบบนั้นแต่ว่าพี่ก็จะได้ขนาดที่พี่ไม่กลัว เห็นไหม กับอีกแบบหนึ่งก็คือเราเลือกใช้ซิลิโคนขนาดที่เหมาะสม ที่สามารถ แก้ปัญหาเรื่องหน้าอกหย่อนคล้อยได้ด้วยโดยที่ไม่จำเป็นต้องยกกระชับ แต่ซิลิโคนนั้นมันต้องมีขนาดใหญ่ขึ้นมาอีก step หนึ่ง
อืม
ถ้ามันใหญ่ขึ้นมาอีก step หนึ่งมันก็สามารถ จะยกกระชับได้ด้วยในตัวโดยที่ไม่จำเป็นต้องผ่าตัดยกกระชับ ข้อดีคือหนึ่งประหยัดค่าใช้จ่าย
ค่ะ
จริงไหม
ค่ะ
พี่เคยไปโทรโทรถามที่ไหนมาหรือเปล่าก่อนหน้านี้เคยไปเช็คเคยไปเช็คมาที่ไหนมาไหม
อ่า เป็น เป็นคนที่แบบว่าถ้าอยากจะทำอะไรเนี่ยชอบศึกษา
อ่าแล้วยังไงครับ
ก็ศึกษาโรงพยาบาลที่กรุงเทพก็สามแห่ง เขาก็บอกว่าเออแบบนี้ถ้าเสริมอย่างเดียวอ่ะมันไม่แก้ตรงจุด
อ่า อ่า
มันต้องยกกระชับด้วย ก็เลยถามไปว่าเออค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ยังไงยังไง
อ่า
ก็ก็คิดว่าเออมันราคาสูงอยู่
อ่า
ก็เลยพอดีรู้จักกับเพื่อน
อืม
เพื่อนที่อยู่ภูเก็ตก็บอกว่าเออถ้าเธออยากทำก็ไปหาหมอโกวิทดิอยู่ภูเก็ต ถ้าเธอไปกรุงเทพนะไหนหนึ่งต้องค่าที่พัก ค่ากิน
อืม
เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าไปครั้งเดียวจะจะจะเสร็จเลย
อืม แล้วมันต้องไปตัดไหมอีกต้องไปติดตามครบสามเดือนหกเดือนเหมือนที่พี่มาเนี่ยทุกหนึ่งเดือนสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีพี่ก็ต้องไปติดตาม
ใช่ ใช่ ค่ะ ก็ว่าเออถ้าเธอลองคิดดูว่าเออค่าใช้จ่ายเท่านี้นะบวกค่าใช้จ่ายอย่างอื่นๆอีกค่าพักค่ากินค่านู่นค่านี่ถ้ารวมกันเสร็จเบ็ดเสร็จแล้วอ่ะก็เลยมามาศึกษาในในเพจของคุณหมอโกวิท
อืม อืมอืม
เพราะแกบอกชื่อมาปุ๊บก็เลย
อืม
เทปเข้าไปหาเลย
อืม
ก็มาดูนั่งดูรีวิวอยู่ประมาณสองวัน
สองวันสองวันเองเหรอบางคนบอกว่าดูมาหกเดือนนะรีวิวหมอ
ไม่เพราะว่าดูรีวิวที่อื่นมา
เอามาเยอะแล้ว
มาเยอะแล้ว ก็เลยมามาไล่ดูรีวิวของคุณหมอ ดูว่าเอออ่าลูกค้าแต่ละคนพูดว่ายังไงดูดูชอบดูวิดีโอวิดีโอที่คุณหมอถ่ายทำคุยกับลูกค้าก่อนหลังอะไรแบบเนี้ย
ครับ
ก็เลยว่าเออมันก็มันก็โอเคนะมันก็น่าสนใจก็เลยคิดตัดสินใจก็เออลองเอาก็เอาเพราะตอนนี้ถ้าดูแล้วก็อย่างที่อย่างที่แฟนเขาบอกว่าเขาก็ตอนแรกเขาก็บอกว่าเออมันก็ใหญ่ไปอย่างนี้พอรอสามเดือนครบสามเดือนปุ๊บมันก็พอดี
พอดี
ครั้งแรกเขายังว่าเออไม่สวยนะใหญ่ไปนะไม่เหมาะกับเธอเธอตัวเล็กแต่เธอเธอทำหน้าอกใหญ่ไปมาตอนนี้สามเดือนเขาบอกเออโอเคสวยอย่าลืม
ก็เพราะก็เพราะตอนทำเสร็จสองสามวันแรกอาทิตย์แรกมันยังบวมอยู่นะครับการผ่าตัดมันจะมีการบวมเมื่อเราเสริมจมูกมันก็บวมในช่วงสองสามวันแรกใช่ไหมอาทิตย์แรกอันนี้เหมือนกันหน้าอกมันก็จะมีการบวมน้ำอยู่เพราะฉะนั้นต้องรอประมาณเนี่ยแหละหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนแล้วพอมันมันเข้าที่เห็นไหม
อืม
ไม่ได้ใหญ่เกินไปเลยแล้ว
ไม่ใหญ่ตอนนี้ตอนนี้แฟนก็ยังบอกว่าเออดีดูดีมากอย่าลืมฝากบอกคุณหมอด้วยนะกูจอบ
Good job อืม
กูจอบดีมาก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับนะเอาเราเราเดี๋ยวหมอจะ สรุปเคสของพี่พี่รุ่งอีกทีนะว่าเห็นไหมว่าที่หมอบอกอะว่าที่หมอบอกเลยว่าของพี่อะหมอให้ทางเลือกพี่สองทางใช่ไหมหมอไม่ได้บอกนะว่าพี่ต้องทำอย่างนั้นเท่านั้น
อือ อือ
ทำอย่างอื่นไม่ได้หมอไม่ได้เคยปิดทางพี่แบบนั้นทำไมพี่พี่ไม่ได้อยากผ่าเสริมแล้วพี่จะสวยไม่ได้เหรอพี่จะไม่อยากยกกระชับแล้วพี่จะสวยเหมือนคนอื่นไม่ได้เหรอคีย์ของหมอคือหมอจะให้ทางเลือกของคนไข้หมอเสมอเพราะหมอรู้ว่าไม่มีใครชอบการถูกบังคับว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ เพราะฉะนั้นการที่เรามีทางเลือกเราสามารถตัดสินใจได้ว่าเราจะเลือกทาง A หรือจะเลือกทาง B ใช่ไหม
อืมใช่
อ่า ทางเลือกทางแรกก็คือ เสริมไซส์ที่มันเป็นมินิ ทำร่วมกับการผ่าตัด ยกกระชับอันนี้ค่าใช้จ่ายสูง
อืมค่ะ
อ่ากับอีกทางหนึ่งก็คือเลือกไซส์ที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อย ที่มันสามารถตอบโจทย์แก้ปัญหาเรื่องหย่อนคล้อยได้ แล้วเสริมอย่างเดียวโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดยกกระชับ ค่าใช้จ่าย น้อยกว่า ไม่ต้องมีแผลเป็นรูปสมอเรืออะไรไม่ต้องยกกระชับถูกไหมฮะ และการความเจ็บก็น้อยลงเพราะว่ามันทำแค่เสริมอย่างเดียว แล้วสวยด้วย
เออมัน
และที่ว่ากลัวว่าจะใหญ่เกินไปมันเกินไปไหมก็ไม่เปิดไม่เกินไปใช่ไหม
ไม่เกินค่ะตอนนี้ไม่เกินก็ยังยังคุยอยู่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมันหกเดือนแล้วมันก็จะยุบลงอีกหนึ่งปีมันยุบลงอีก
ไม่ไม่ต่างกันเท่าไหร่ละไม่ค่อยเท่าไหร่ละอาจจะอีกหน่อยหนึ่งลงมาอีกนิดหนึ่ง
มันก็ อืมเพราะตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองพอใจพอใจนะณตอนเนี้ยสามเดือนเนี่ยมันคือมันโอเคอ่ะ
อ่า อ่าอืม
มันโอเคมันสวยก็อย่างวันแรกที่
ใส่ชุดสวยมากใช่ไหมมั่นใจ
ใช่
ก็นี่ไงก็พี่ดูสิเนี่ยมันย้อยเห็นเลยว่าย้อยวันนี้โอ้ชิดสวยเลยไหมนมคนละเรื่องเลยหน้าอกชิดสวยมากนี่ดูด้านดูด้านข้างอ่ะเห็นไหม
อืม
ต่างกันไหมพี่รุ่งอ่า อืมเห็นไหมชัดเจนนี่มันมันย้อยนะนี่มันย้อยอยู่ตรงนี้นะเนี่ย
ทางกันค่ะ อืม
อันนี้มันยกขึ้นมาแล้วไม่ต้องผ่าตัดยกกระชับด้วย
ใช่ว่าวันวันครั้งแรกที่ที่ที่คุณหมอที่คุยคุณหมอคุณหมอบอกว่า อ่าพี่ลองเสริมดูก่อนไซส์นี้ขนาดนี้บางทีพี่อาจจะไม่ต้องยกกระชับก็ได้ยังจำได้อยู่ค่ะ
ใช่ ยังจำได้ใช่ไหมอืมนะเห็นไหมแล้วมันก็ไม่ทำจริงเพราะว่าถามว่าทำไมหมอถึงรู้ล่ะ
ค่ะ
พี่ว่าทำไมอ่ะทำไมหมอถึงรู้อ่ะว่าทำไมหมอถึงกล้าที่จะพูดว่าพี่ลองแบบนี้ก่อนบางทีพี่อาจจะไม่ต้องยกกระชับก็ได้พี่รู้ไหมว่าทำไมหมอถึงรู้
อืม อาจเป็นเพราะประสบการณ์
อ่า
ประสบการณ์ที่คุณหมออาจจะเจอมาหลายๆเคสที่อาจจะคล้ายคลึงกัน
นั่นแหละสำคัญเลยประสบการณ์เพราะทำมาเยอะถึงรู้ว่าแบบเนี้ยต้องแบบนี้ทำแบบเนี้ยต้องแบบนี้
อ่ะ อืม
มาด้วยปัญหาแบบนี้ต้องแก้ด้วยแบบนี้แบบนี้มีทางเลือกกี่ทางที่จะแก้ได้อ่ะเสนอให้พี่รุ่งเลือก และพี่รุ่งก็เลือกนะ นั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอเชื่อว่าเคสของพี่รุ่งเนี่ยจะเป็นตัวอย่างหรือเป็นก็เรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนนะเพราะพี่รุ่งก็อายุไม่น้อยเนาะเท่าไหร่แล้วตอนนี้
สี่สิบสี่
เออคือเลขสี่แล้วอ่ะขึ้นเลขสี่แล้วคือขึ้นเลขสี่แล้วเลขสี่แล้วทำไมต้องมาผ่าตัดหน้าอกอยู่อีกใช่ไหมเพราะว่าเราใส่เสื้อผ้าเราไม่มั่นใจไงใช่ไหม
อืม
อายุเราก็ไม่ใช่น้อย แต่มาผ่าตัดยกกระชับ แล้วมันมีปัญหาเรื่องหย่อนคล้อยด้วย คนที่มีปัญหาแบบพี่รุ่งเชื่อไหมว่าเยอะมากและไม่กล้ามาปรึกษาหมอไม่กล้ามาปรึกษาแพทย์เพราะหนึ่งกลัวว่าถ้าปรึกษาแล้วบอกว่าโอ้มันต้องยกกระชับนู่นนี่นั่นแล้วค่าใช้จ่ายมันสูง
อืม
แต่ว่าบางทีเนี่ยมันมีทางเลือกอื่น ที่ หลายที่หลายคนเขาไม่คิดไม่ถึงแล้วก็ไม่เสนอให้ด้วยเพราะว่าถ้าถ้าเสนอทางเลือกอีกทางหนึ่งคือค่าใช้จ่ายมันถูกกว่าไง
ที่หลายคนคิดไม่ถึง ใช่
แต่หมอไม่ได้คิดแบบนั้นหมอคิดว่าหมอต้องทำยังไงหาวิธีทางไหนที่จะช่วยเหลือแก้ปัญหาให้พี่รุ่งได้จะช่วยแก้ปัญหาพี่รุ่งเนี้ย ปัญหาเนี้ยให้ได้อย่างไรโดยที่ พี่รุ่งก็ happy
อืม
แล้วพี่รุ่งรู้สึกว่ามันตอบโจทย์แล้วพี่รุ่งก็รู้สึกว่าหมอส่งมอบผลงานให้พี่รุ่งเกินความคาดหมายที่พี่รุ่งคาดเอาไว้
ใช่
และพี่รุ่งก็อยากที่จะ ไปแชร์ประสบการณ์นี้อยากที่จะมาถ่ายรีวิวให้หมออยากที่จะ เพื่อนสาวของเราอยากเสริมหน้าอกก็อยากจะไปเปิดให้เขาดูว่าเนี่ยฉันเสริมมาที่นี่แล้วฉันก็ภูมิใจกับหน้าอกของฉัน นี่แหละคือสิ่งที่บอกหมออยากได้การบอกต่อจากพี่รุ่งมากกว่าที่จะแบบโอ้พี่รุ่งต้องทำนี้ทำนี้เยอะแยะมากมายจ่ายมาเยอะๆก้อนใหญ่ๆและพี่รุ่งก็ไม่กล้าไปบอกใครว่าทำที่นี่ หมอต้องการแบบ ทำเสร็จ แล้วพี่รุ่งบอกต่อ
แต่ว่าอยากบอกแบบความภูมิใจอะ จริงๆถ้าถามว่าอ่าก่อนก่อนที่จะมานั่งตรงนี้ก่อนที่จะเสริมอะกับตอนเนี้ยความรู้สึกแตกต่างไหมแตกต่างนะ
อืม อืม
ครั้งแรกจริงๆครั้งแรกอะที่มานั่งอะคือว่าก็อยากอยากจะรู้ว่าเออหมอจะบอกว่ายังไงหมอจะต้องหมอจะชี้ทางเรายังไงเราจะต้องทำยังไง
อืม อืม
แต่มาตอนนี้พอเสริมมาแล้วจริงๆก็คิดว่าเออที่หมอคุยที่หมอคุยไว้ก็ถูก
อืม
พี่ลุงต้องลองทำแบบนี้ก่อนดูนะถ้าเกิดพี่ลุงไม่พอใจพี่ลุงก็ยกกระชับเอา
อืม
คือคือคุณหมอไม่ได้บังคับว่าพี่ลุงต้องยกกระชับนะ
อืม
พี่ลุงเสริมเนี่ยคือมันไม่ตอบโจทย์นะ
อืม
มันไม่สวยนะ
อืม
เป็นความคำพูดไอ้ตรงเนี้ยที่ว่าที่ว่าชอบ
อืม <laughs> โอเค
ที่ที่ว่าเออตัดสินใจคุยปุ๊บเออทำเลย <laughs> ทำวันนั้นเลย
อ่าอ่า ตามวันนั้นเลยโอเค
แฟนยังแฟนยังงงว่าเอ๊ะทำไม ยูมาคุยกับหมอแค่ชั่วโมงเดียวยูผ่าตัดเลยเหรอบอกใช่
อืม โดนโดนป้ายยาหรือเปล่าพี่
ใช่ครั้งแรกแฟนบอกว่า หมอหมอหมอพูดตรงหมอพูดตรงจุดไหนที่ยูยอมทำเลยทันทีบอกก็ถูกใจอ่ะชอบอ่ะก็เลยคิดว่าเออ
อืม
มันก็เป็นทางเลือกที่ให้เราได้ได้ได้เลือกไม่ได้เป็นการที่ว่าเออบังคับ
อืม อืม
คุณเสริมไม่ได้นะคุณต้องยกกระชับนะค่าใช้จ่ายเท่านี้เท่านี้นะ
โอเคขอบคุณพี่รุ่งมากๆนะครับที่วันนี้มาแชร์ประสบการณ์ให้กับแฟนเพจของทั้ง Kowit Clinic แล้วก็ iNoble Clinic พี่รุ่งจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิง รุ่นราวคราวเดียวกับพี่รุ่งอีกหลายๆคนที่มีปัญหาเดียวกับพี่รุ่งแบบนี้ ขอบคุณนะครับพี่รุ่ง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณหมอเช่นกันค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะชื่อรุ่งนะคะพอดีวันนี้จะมาอัปเดตที่ทำศัลยกรรมหน้าอกถามว่า ทำไมถึงเลือกคลินิกของคุณหมอที่นี่ เพราะปกติเนี่ยถ้าเป็นคนที่ว่าจะทำอะไรก็คือต้องศึกษาค้นคว้าก่อน อ่าไปดูมาหลายที่ค่ะในกรุงเทพโรงพยาบาลดังๆในกรุงเทพ ก็ ที่เลือกที่นี่เพราะว่าไปดูดูรีวิวของคลินิกของคุณหมอ ดูดูหลายๆเคสก็โอเคส่วนตัวเองนี่ก็เป็นคนที่ว่าพอดีมีแฟนเป็นต่างชาติเป็นเภสัชเขาก็จะชอบให้ศึกษาค้นคว้าก่อนที่จะตัดสินใจ แล้วก็ ถามว่าทำไม ทำไมถึงอยากทำหน้าอก มีปัญหาอะไรตรงไหนคือตัวเองเป็นคนที่มีลูกมาแล้วคนหนึ่งปัญหาของเราก็คือว่าหน้าอกหย่อนคล้อย คือชีวิตประจำวัน เป็นคนที่มีแฟนเป็นต่างชาติชีวิตประจำวันของเราคือต้องใส่บิกินี่ทุกวันใส่บิกินี่แล้ว หน้าอกเดิมหย่อนคล้อย ใส่บิกินี่มันจะไม่สวยมันไม่ค่อยโอเท่าไหร่ก็เลยอยากจะทำหน้าอกให้มันมีความมั่นใจในตัวเองนิดนึง ก็ทำไปสี่ร้อยซีซีตามที่คุณหมอแนะนำแต่ส่วนตัวนี่คืออยากทำแค่สามร้อยห้าสิบเพราะเราคิดว่าเราเป็นคนตัวเล็กแต่ทำเยอะไปมันก็จะดูแบบไม่ธรรมชาติเราเป็นคนที่ชอบธรรมชาติ แต่ตามความตั้งใจพอมาปรึกษาคุณหมอปุ๊บคุณหมอแนะนำเอออย่างนี้อย่างนี้ปัญหาของเราตรงนี้จุดที่จะต้อง ที่ต้องต่อเติมต้องแต่งคือทำออกมาแล้วมันโอเคมันสวยไหมอย่างนั้นอย่างนี้ก็คือเออโอเคเชื่อคุณหมอ แต่ในสองอาทิตย์แรกมันก็โอเคอยู่แต่ว่าพอครบหนึ่งเดือนปุ๊บพอไปดูกระจก <coughs> เฮ้ยมันสวยสวยแบบว่าถ้าใส่บิกินี่แล้วคือมันจะ work มากเลย อ่าถ้าถามว่าถ้าใครอยากจะทำหน้าอกเนี่ย ก็แนะนำคลินิกของคุณหมอโกวิทนะคะเพราะว่าหนึ่ง คุณหมอแบบให้คำอธิบายแบบละเอียดมากตรงกับตรงกับความตั้งใจที่เราอยากจะทำก็ครั้งหนึ่งในชีวิตก็อยากจะเอาอะไรที่มันดีๆให้กับตัวเองเป็นเป็นของขวัญให้กับตัวเองเพราะว่ามันไม่ได้ใช้แค่ปีสองปีมันอาจจะสิบปียี่สิบปีอยู่ที่เราดูแลตัวเองแล้วแล้วก็เลือกอันที่ว่าเออที่มันมีคุณภาพ เราก็มั่นใจฝีมือคุณหมอก็ทุกอย่างมันก็เลยโอเคถามภูมิใจไหมภูมิใจมากขอบคุณค่ะ